เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีวัยรุ่นที่น่ารักด้วยละกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับผมเราก็มาอยู่กับน้องอังเปานะฮะวันนี้ครับพาน้องเปามาวิ่งดินนะครับผมนี่เลยครับเดี๋ยวเราจะย้ายแมคโครนะครับผมไปขุดที่หน้างานใหม่นะครับซึ่งอยู่ในป่านะครับผมอ่านี่ฮะไปขุดดินนะครับอ่าไปขุดดินอ่าลอกคลองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะย้ายแมคโครไปนะ วันนี้ก็มากับโกเบนะครับผม เอส เค สองร้อยสิบ แอล ซี นะครับคันนี้เลยนะฮะเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยนะครับผม ก็ภารกิจของเรานะครับก็จะมีการถมที่นะครับผมนะถมที่เยอะพอสมควรเลยครับผม นะงานเยอะมากเลยครับงานดินนี่นะครับผม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการย้ายแมคโครครับขึ้นเทรลเลอร์ก่อนเลยครับมาก็เดี๋ยวเราจะย้ายรถไปพร้อมๆกันเลยครับผมไปครับ อ่าเอาน้องเปาน้องเปาขับขึ้นหน่อยครับมา เดี๋ยวให้น้องเปาขับขึ้นครับน้องเปานี่น่าจะแบบขับแมคโครเซียนกว่าเรานะ นะครับคลิปที่แล้วนะครับเราแบบขับแมคโครคว่ำไปแล้วครับรอบหนึ่ง นะฮะ <laughs> ไปมันจะมีแบบติดบล็อกนิดนึงนะเปาเอ้ยเปา ตรงบันไดอ่ะ
ครับพี่
เดี๋ยวต้องขึ้นดีๆ อ่าเดินมาเลยครับเดินมาเลย ดูโซนแล้วนี่โซนนี้น่าจะขึ้นภายในหรือเปล่าเนี่ย เออนั่นแหละนั่นแหละเออมาเลยมาเลย มันจะมีบล็อกอยู่ตรงนั้นแหละ ไปครับขึ้นมาเลยครับ
โอ้ย
มันเหมือนมันยกเนาะ
ใช่
เอาค้ำค้ำขึ้นได้ไหม มันเหมือนมันจะติดบล็อกอะไรสักอย่างเลยอยู่ตรงเอ่อบันได อ่านั่นแหละครับมาเลยเดินมาเลยครับ มันจะสั่นนิดนึงครับไม่ต้องตกใจ <laughs> นะฮะไม่ต้องตกใจครับ <laughs> แมคโครมันจะขึ้นยากนิดนึงอะนะทุกคนนะไม่เหมือนรถเกี่ยวนะรถเกี่ยวแบบวิ่งขึ้นได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงเหมือนกัน โอเคครับก็ถูไถทานสปอร์ตครับผมไป อ่า เอาไงครับเอาไงครับ บริษัทถูไถทานสปอร์ตครับผม ของเราเนี่ย อ่าโอเค ได้แล้วเนาะ ฟ้าบโอเคครับสวยงามครับผมไป ก็เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าครับผม มาเดี๋ยวเปาตามพี่มาเลยครับ ไปฮะ ย้ายหน้างานใหม่ครับผม คลิปที่แล้วก็มาลอกคลองนะครับในแมปนี้นะฮะ ไปไปนะครับ เดี๋ยวดูรถด้วยครับรถเยอะครับแบบนี้ มาครับ
ไฟเลี้ยว
ฮัลโหลครับน้องเปาได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
โอ้เหมือนเสียงน้องเปาจะเบาครับเดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปเพิ่มเสียงน้องเปานิดนึง
ไฟเลี้ยวไม่ปิดแล้วครับผม
ใช่ไหม โอเค มาไหนลองลองฮัลโหลหน่อย
โหลครับโหล
เออจัดไปครับเสียงแบบดังๆชัดเจนแบบนี้เลยนะฮะ อันนั้นรถดำรถดำขายวะนะมาจอดทิ้งไว้อะ <laughs> สงสัยไม่มีเพื่อนวิ่งงานครับ
อืม
ไปครับ ย้ายเข้าป่าครับ หากินแถวๆบ้านครับ เนี่ยเปาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขับเลี้ยวเลี้ยวขวาเนี่ยแบบว่าเราเรามาเทดินอ่ะเห็นไหมรถไถแดงๆจอดอยู่ไกลๆนู่น
นี่ครับเห็นแล้ว
อ่าเข้าป่าครับเข้าป่าครับวันนี้ ทางมันก็จะไม่ดีหน่อยนะทางแบบไม่ค่อยดีนะมันเป็นทางขึ้นเขาด้วยครับ ทางแบบขี้เหร่มากเลยครับโอ้โห
อืม
หากินในป่าครับวันนี้ นี่มาถึงแล้ว ไม่ไกลไม่ไกลครับผม ไป เดี๋ยว ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถครับมา โอเค เอาบันไดลงครับ ไปทีนี้เรา จัดไปครับผมมาเลยครับนี่เลยฝั่งนี้นะเปาฝั่งนี้นะ
ครับผม
เนี่ยมันจะมีดินอยู่ตรงนี้ครับน่าจะพอแบบพอได้ขายอยู่ <laughs> พอได้ขายดินอยู่นะ มาเลยครับ แมคโครเราครับ
ตรงไงเนี่ยครับ
ฮะนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ข้ามมาเลยครับข้ามมาเลย ฝั่งนี้เลยครับฝั่งนี้เลย เหมือนน้ำมันซัดดินลงมานะ ตรงนี้น่าจะเป็นคลองน้ำเก่านะฮะ มาเดี๋ยวถอยรถให้ครับ ได้ออกงานคู่สักทีครับผม โดมิเนเตอร์เรานะ มาเลยครับ เดี๋ยวให้แมคโครหาที่ยืนก่อนนะฮะ แมคโครจะเอาตรงไหนครับแมคโคร อ๋อ น่าจะเอาเลยนะทุกคนนะ โอเคครับ มา จัดไปครับ เอาแน่เอาแน่แน่
โอ้
โอ้แมคโครลืมเลงครับวันนี้นะทุกคน เอาแล้วเป่ารถติดแล้ว น่าจะต้องแบบดันตูดสักหน่อยละ อ่าโอเค ได้ไหมใกล้ใกล้กันไปไหม
ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่
โอเคครับไป เดี๋ยวไปเอารถเราก่อนครับมาครับนี่เลย เดี๋ยวเราจะรับหน้าที่ขับรถไถนะวันนี้ เต็มแล้วบ่ มันจะเต็มแล้วเนาะรถเป่า
แล้ว ครับผม
ครับเดี๋ยวขยับรถออกไปให้ครับ เอาเป่าชิบหายแล้วติด ดันนะครับฝากดันหน่อย <laughs> ติดจริงเลยดิ ดันไม่ไปว่ะ ดันดันดันตูดได้ไหมดันตูด เอ้ย ไอ้รถดำพวกนี้ใส่ประมาณสี่ห้าตักก็น่าจะเต็มแล้ว ไอ้รถจริงเขาใส่กี่ตักอะรถจริงเนี่ย
จริงก็ใส่นี่แหละห้าหกตักนี่แหละ
เอาตักใช่ไหมไอ้ตักหนึ่งเขาเรียกว่าคิวใช่ไหมคิวหนึ่งใช่ไหมตักหนึ่ง
มันมันแล้วแต่ครับผม
อ๋อแล้วแต่รุ่นใช่ไหมแบบบุกี้เล็กบุกี้ใหญ่เนาะ
ไอ้เดี๋ยวเอาจริงๆมันก็ นั่นแหละเปรียบเทียบก็ตันละคิวอะไร
โอ้โหแขนทำไมทะลุลงไปวะน่ะ เต็มไหมนี่ ไปเต็มครับ ไปครับ มามาเดี๋ยวเดี๋ยวจะนำทางก่อนครับเที่ยวแรก อ่า นำทางก่อน หกล้อคันนี้อยู่กับเรา สามสี่ วันละ <laughs> ไม่ได้เล่นสิบล้อเลยครับช่วงนี้ ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรอะนะ
ติดแล้วรถไฟ
สมัยก่อนมาถมฝั่งโน้นอ่ะไอ้ฝั่งขวามือตรงลานโล่งๆอ่ะแต่ก่อนแบบ แบบว่า เล่นกันหลายคนเนาะ
ก่อนทีมงานก็เยอะครับ
ใช่ ก็ประมาณ สามสี่ คนนี่แหละ ก่อน โอ้ตอนนี้กองดินจะใหญ่นิดนึงอะนะ เทดำออกก่อน เดี๋ยวค่อยเอารถไถดันทีเดียวครับ ไปไปไป มาครับผม เดี๋ยวขับรถดำไปจอดไว้ดีกว่าเดี๋ยวมาดันดินสักหน่อยระหว่างรอตักดินใส่ ไปรีบทำเที่ยวดีกว่า
โอ้โหแล้วก็วิ่งไกลเลยนี่กว่าจะถึงตรงกอดิน
ไกลไหม
ก็ ประมาณหนึ่ง
เฮ้ยวิ่งวิ่งแค่นี้แหละพอดีพี่ว่า
นั่นแหละแต่ถ้าถ้าใกล้เกินก็
ไอพี่เล่นคนเดียวนะวิ่งใกล้ๆเองอ่ะโอ้ ไปครับเอาคนแรกเลยแล้วกันครับมาถึงก่อนนี่ อ๋อถอยไม่ขึ้นเว้ย ไปเดี๋ยวมาไปอ่าขับรถไถดีกว่าครับ นี่ เดี๋ยวผมขับรถไถรอนะครับผม เดี๋ยวโซเฟอร์จะขับรถไถรอ เดี๋ยวจะดันดินตรงนี้ให้มันเสมอหน่อย ปึ๊บอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถอดผานออกดีกว่าเว้ย ติดผานหลังนะเนี่ย ไปนี่เลยครับ ดันแทบจะไม่ไปเลยฮะ ต้องดันขึ้นเป็น อีกลายหนึ่งแน่เลย ไปครับ เมสซี่สองเพาครับ รถใหม่ครับ <laughs>
เมสซี่นี่เลิกเตะบอลมาทำรถไถแล้วครับ
ใช่ครับ อาชีพใหม่ครับ อาชีพใหม่ ทำรถไถขายครับ เมสซี่เอ้ยไม่ค่อยเห็นมีคนใช้นะรุ่นนี้นะ ใช่ไหม เขาไม่ค่อยใช้กันดีกว่า
ใช่ครับผม
มันไม่ดีหรือว่ามันยังไงวะ
ราคาอาจจะจับต้องไม่ได้หรือเปล่าครับผม
ใช่ไหม เมสซี่
ราคาอาจจะแพงเกิน
น่าจะเล่นแต่แบบ
แถวบ้านเราใช้แต่คูโบ
ไอ้จอห์นเดียนี่ก็แบบมีเห็นบ้างนะ ส่วนมากเห็นเห็นเล่นแต่แบบนิวฮอลแลนด์คูปต้าฟอร์ดอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เมสซี่นี่แบบ แทบจะไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
เต็มแล้วครับผม
เต็มแล้วบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากเอ่อขยับขยับออกมาหน่อยเด้อหรือไม่ก็จอดไว้ตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวพี่ไปเอา
เต็มแล้ว ครับผม
กำลังดันดินเลยครับ ดันไม่ไปครับแหม ดินมันแข็งซะเหลือเกินครับ โอ้โห เมื่อตอนกลางวันก็เล่นแบบขุดดินคนเดียวนี่แหละ ไปดันเอารถไถไปดันดิน พาเปาไปไถนาป่ะ
อืม นี่ช่วงนี้ไถนาแล้วด้วยนี่
ใช่ไหมไปไหมไปไหมไถนาไหม
ใช่ครับ
ไปไปเอารถไถเข้ามาอยู่สองสามคันอยู่น่าจะ พอเล่นได้อยู่ อ่ะเดี๋ยววับไปเอารถตามก่อน ไปฮะ เดี๋ยวดันเดี๋ยวดันดินรอก่อน มาแล้วมาแล้วได้ยินแต่เสียงท่อมานะครับ อ่า อ่านั่นแหละครับจัดเลย โอ้ไปไวเว้ย
ท่องเที่ยวครับท่องเที่ยว
ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลย เดี๋ยวของพี่ขอจอดก่อนเดี๋ยวมาดันดินก่อนดีกว่า ดูทรงแล้วน่าจะน่าจะดันดินไม่ทันอ่ะไม่ทันรถดำอ่ะ
<chuckles>
นะครับเดี๋ยวพาถมแบบทั้งอาทิตย์อ่ะ
อืม
<laughs> สมัยก่อนนี้เล่นแบบเป็นอาทิตย์เลยนะแบบถมดินแบบให้มันเต็มพื้นที่เดี๋ยวโอ้ย แต่ก่อนก็ได้อยู่นะล้านวิวแต่ก่อนสมัยนี้ไม่ได้แล้วยาก
อุ้ยแต่แต่เล่นอย่างนั้นอะ
ฮะ
เล่นอย่างนั้นน่ะสนุก
ใช่มันถมดินเรื่อยๆไงเนี่ย
ผมจริงนะเล่นอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
เล่นอย่างนี้ย้ายทางไปทุกวันเลยเล่นอย่างนี้
<laughs> เดี๋ยวดันดินก่อนกำลังแบบเสมอเลย โอ้รถไถคันนี้ก็ดันดินดีเหมือนกันนะเนี่ย เมสซี่เมสซี่ ครับเดี๋ยวดันให้เสมอเลยครับผม คลิปนี้ก็แบบ ดูกันยาวๆนะฮะ ยาวไปโหลด สมัยก่อนแบบเล่นดันจนแบบเสมอหมดอะตอนตอนนั้นอะแบบ
อืมแต่เล่นอย่างนั้นเลยสนุกดีสมจริง
ใช่ไหม
แต่ตามจริงผมก็ชอบนะเล่นอย่างนั้นแหละ
ใช่แต่บางทีแบบว่าแบบบางคนรีบไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
<laughs> บางบางทีเราก็รีบเหมือนกันแหละเอาจริง ถ้ามีเวลาว่างมันก็แบบมันก็เล่นได้นะ แบบคนดูมันก็แบบชอบดูอะไรแบบนี้ด้วย
เล่นอย่างนั้นก็ได้ถ้าแบบ แต่มันถ้าเล่นอย่างเป็นคลิปอย่างเงี้ยมันก็หลายคลิปแล้วเนอะเกือบยี่สิบสามสิบคลิปอะกว่าจะเสร็จ
โอ้นานอยู่นะ ตอนนี้ตอนนี้ดันดินก็จะก็จะสุดแล้วนี่เนี่ยเปามาพอดีนี่ เดี๋ยวพอดีเลยเทต่อจากที่เดิม นะครับถมที่สร้างบ้านครับอือหือ นี่ครับ ต้องเจอแบบ เมสซี่ครับสองเผา ไอ้รถไถฟอร์ดอะขับไปขับมาก็เหมือนไม่มีแรงเว้ย ไอ้คันนั้นเบรกก็ไม่ค่อยอยู่นะบางที อยากดันกองนี้ออกมากเลยแต่ว่าแบบ แรงรถไถยังไม่ถึงครับ ไปแล้วครับ เสียเปาวันนี้โอ้โหน่าจะได้หลายเที่ยวแล้วแหละวันนี้เหมาคนเดียวเลยครับ
<laughs>
ไม่ไม่มีใครแย่งด้วยนะ
ถ้าได้เสียปั๊มมาครับแมคโครช่วยพอดีเลย
โอ้แจ๋วเลยใช่ไหม
แล้วขับรถดำพี่ปั๊มกับแมคโครพี่เขาไถจบเลย
จบเลยใช่ไหมสามคน <laughs>
เอาน้อยเกมมา ขับรถดำช่วยอีกคนหนึ่งอ่ะ
ใช่
แจ๋วเลยอ่ะ
โอ้อันนั้นอันนั้นสายด่วนอยู่แล้ว
<laughs>
วิ่งชนหมดอะอะไรขวางหน้า โอ้ยดันไม่ไปครับติดติด ติดครับตรงนี้ติดโอ้โห อ่าฮะต้องมีเทคนิคนิดหน่อยเอาละครับเราดันก็จะเสร็จแล้วครับตรงนี้ เดี๋ยวพอดีเสียเปามาอีกเที่ยวนึงก็น่าจะสุดตรงนี้พอดีครับ เอ้ยกว่าจะล้มกองนี้ได้ครับโอ้โห
ไถกันเอฟล้มได้อยู่แล้วครับ
นี่ ไม่ใช่จะมาอีกแล้วบอกเที่ยวนึงนะ
กำลังไปครับ
ปล่อยพี่พี่พี่ดันเสร็จพอดีตรงนี้ อ่าฮะ
ออกจากบ่อแล้วนี่
เดี๋ยวพอดีเลยดันทางลงพอดีเลยตรงนี้ สวยสวยสวย โอ้สนใจติดต่อแบบถมที่ได้ครับ
งานจวดอยู่แล้วครับงานนี้
อืม
ดอกมันเดินครับหยุดไม่ได้
นี่ ครับเก็บงานครับเก็บตรงที่มันแบบยังไม่เสมอครับทีนี้ อ่า เดี๋ยวเสียเปามาเห็นนี่แบบโอ้ มาแล้ว เสร็จพอดีเลยเปา นี่ เดี๋ยวเปาเทเทมุมนี้เลยเทมุมหน้ารถพี่นี่ พี่ดันกบไป ดีเลย อ่า แบบนี้เลยครับ ดันครับอืมอ่า อันนี้ดันทางลงพอดีครับน่าจะเสร็จพอดีครับตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเป้ามาอีกรถนึงนะเสร็จพอดี ตรงนี้
ครับผม
เออวันนี้ได้งานได้การเฉยเลยว่ะ จากปกติก็แบบไม่ค่อยได้งานได้การเท่าไหร่นะ <laughs> วันนี้เสร็จเฉยครับแหม
อืม ตก แอนก็คนเดียวครับสามคัน
ใช่ครับ <laughs> เดี๋ยวดันให้มันเสมอกว่านี้หน่อยเก็บงานครับเก็บงาน สวยๆครับ อืม โอ้ดันไม่ไป เหยียบคันเร่งจนปวดขาหมดแล้วนี่โอ้
อืม
ตายละ อ่าโอเคได้ทางลงแล้ว
ไปครับกำลังไปครับเที่ยวท้าย
มาครับมาครับมาเลย
แต่ท่อลั่นดีนะรถ
อะไรรถรถดำเหรอ
ใช่
โอ้โหบอกเลยออกจากอูพี่นี่สุดทุกคันอะ <laughs> เสียงท่อก็แบบไปตัดมาจากรถจริงเลยนั่นน่ะ ไอ้คันนั้นอ่ะจริงๆมันจะมีเสียงที่พี่ตัดไว้อีกคันหนึ่งอ่ะสมัยก่อนอ่ะมันลั่นกว่านี้อีกนะลั่นจนแบบคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะแบบมันลั่นเหมือนของจริงเลยอ่ะ
เหมือนไอ้
แต่ว่าอันนี้มัน
ไอ้ไอ้คันที่เล่นกับสมัยเล่นนั้นนะป๊อปใช่ไหมคันรถมุ่งน้อยอ่ะ
อ่าใช่ใช่คันนั้นแหละลั่นๆแบบนั้นเลย มันลั่นจริงนะ นี่เป็นไง เอาด้านหน้าเออด้านด้านหน้าเลยก็ได้เปล่า นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ โอ้สวยเลยครับเดี๋ยวมีถมต่ออีกเรื่อยๆนะเนี่ยทุกคน แต่ว่าคลิปนี้ครับก็น่าจะพอก่อนครับ วิ่งกันหลายเที่ยวแล้วครับทั้งวันแล้วครับวิ่งวันนี้นะ อ่าเดี๋ยวเราก็แบบไปพักนะฮะทุกคนนะ เออ
นี่ไถตามตูดเลยนะมึง
<laughs> นี่เดี๋ยวถมต่ออีกครับเป็นร้อยรถอ่ะบอกเลยถมแบบเต็มเนี่ย งานใหญ่ครับเป็นงานใหญ่ เราต้องแบบย้ายหน้างานขุดดินเอาครับ
รถรถหกล้อดำคันน้ำเงินนี่เหมือนไอ้รถไอ้นั่นเลยร้านบึงเจริญอ่ะ
ไหนเหมือนเลยเหรอ คล้ายๆใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเค เรียบร้อยครับนี่เดี๋ยวพามาดูงานหน่อย <laughs> งานดันดินครับเสมอคลิปเลยนะฮะ นี่โอเคนะครับก็คลิปนี้ครับเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะทุกคนนะสวัสดีครับ